แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวานเข้า สามสอง ครับผม วันนี้เด่น แปด รอง สอง นะครับผม ตัวเน้น แปดห้า กับ สองศูนย์ ครับ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้น เราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เราก็จะกลับมาพบกัน เราก็จะกลับมาพบกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมในการส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่ครับ เพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับ แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks Super Chat Super Sticker ครับผมส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่ได้นะครับผมอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมเฉพาะกิจ สี่โมงครึ่งพิเศษ ห้าโมงครึ่งปกติ หกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานแอดให้เด่นสองรองสามครับผม สามตัว สี่ สอง เจ็ด กับ ห้า สาม เก้า นะครับผม สองตัว สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สาม ห้า สาม เก้า ครับ ตัวกัน สี่ เจ็ด ห้า เก้า ครับผมเลขเบิ้ล สาม สาม สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผมรอบ สี่โมงครึ่งนะครับผม สามตัวบนออก สี่ หก ศูนย์ กับ สองตัวล่าง แปด เก้า ครับผม รอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบพิเศษนะครับผมห้าโมงครึ่งครับผมสามตัวบนศูนย์ศูนย์สองกับสองตัวล่างสองแปดครับผมก็เจาะไม่เข้านะครับผมเจาะไม่เข้าเข้า วิ่งรูดสองครับผมล่างบนนะครับ รอบปกติครับผมรอบหกโมงครึ่งนะครับผมสามตัวบนห้าสามสองกับสองตัวล่างหนึ่งเจ็ดครับผมรอบนี้ก็จะเข้าสองตัวบนนะครับผม สองตัวบนสามสองนะครับผมจะเป็นตัวกลับของ สองตัวเด่นครับผม รอบ วี ไอ พี ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผมสามตัวบนห้าแปดแปดกับสองตัวล่างหนึ่งศูนย์ครับรอบนี้ก็หลุดไปครับผม สรุปครับผมสรุปสายวิ่งรูดนี้ได้สามเด้งนะครับผมสายวิ่งรูดนี้ได้สามเด้ง สำหรับสายเจาะก็จะเข้าสองตัวบนรอบปกตินะครับผมสามสองครับก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นแปดครับผม เด่นแปดรองเป็นสองนะครับ เด่นแปดรองสองครับผม เด่นสามตัว เด่นสามตัววันนี้ได้แปดแปดห้าครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ได้เจ็ดสองศูนย์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสามตัวเด่นครับผมแปดแปดห้าแล้วก็สามตัวรองเจ็ดสองศูนย์นะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นแปดรองสองครับผม เด่นสามตัวแปดแปดห้านะครับผมจะตัดสองตัวเด่นได้ เด่นแปดรองสองครับรวมกันเป็นแปดสองนะครับผม แปดห้าครับ แล้วก็แปดแปดครับผม รองสองนะครับผมรองสามตัวเจ็ดสองศูนย์ครับจะตัดสองตัวรองได้สองศูนย์ครับผม กับสองเจ็ดครับผม ตัวกันครับผมตัวกันจากชุดเด่นก็จะไม่มีนะครับผมว่าตัวกันจากชุดเด่นก็จะตัดตัดเลขหมดแล้วครับผมก็จะเหลือตัวกันจากชุดรองครับผมเจ็ดศูนย์ครับ ชุดรองมีสองศูนย์นะครับผมตัวกันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ด้วยครับผมแล้วก็ชุดรองมีสองเจ็ดครับผมตัวกันก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดด้วยนะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยนะครับผมน้อยรวมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ได้เด่นแปดรองสองครับผม เด่นสามตัวแปดแปดห้ารองสามตัวเจ็ดสองศูนย์ครับผม เด่นแปดรองสองนะครับผมเด่นสามตัวแปดแปดห้ารองสามตัวเจ็ดสองศูนย์ครับผม เด่นสองตัวครับผมแปดสองแปดห้าแปดแปดรองสองตัวสองศูนย์สองเจ็ดตัวกันเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับผม เด่นสองตัวนะครับผมแปดสองแปดห้าแปดแปดรองสองตัวสองศูนย์สองเจ็ดตัวกันเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นแปดรองสองนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นแปดรองสองก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่แปดห้าครับผม ตัวเน้นวันนี้ขอเน้นที่แปดห้ากับสองศูนย์นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ